เลยหายไป2 อาทิตย์แล้วเงียบกริบโอเคมาถาม โอเคเข้าใจได้เป็นห่วงหายไปเห็นหายไปเงียบไปไม่อัพโซเชียลไม่มีความเคลื่อนไหว นี่ก็เพิ่งอัพนางก็เพิ่งอัพอะไรของนางไปเมื่อไม่กี่นาทีเนี่ย ก็มึงก็ไม่ต้องเสือกถามสิมึงจะมาถามหาแม่มึงหรือไงล่ะ กูไม่ใช่มูลนิธิคนหายเสือกมาถามทำไมล่ะ ไม่กล้าถามก็ไม่ต้องถามมาดีแล้วมึงจะได้รู้ว่าบางเรื่องไม่ต้องเสือก ยังไม่กล้าถามไม่กล้าถามมึงถามธรรมะถามอะไรกูจะยินดีจะตอบให้มึงเลยมึงได้ประโยชน์จากการที่มึงถามแต่ไม่ต้องมาเที่ยวถามหาคนนั้นคนนี้ในช่องคนอื่นมารยาทไม่มี เข้าใจไหม ประเด็นกูอยู่แค่นี้ ถามเพื่อ มาดูช่องกูก็คือมาดูช่องกูไม่ใช่มาถามหาคนอื่น มึงลองนึกถึงหัวอกมึงมานั่งไลฟ์แล้วมีแต่คนถามหาคนนั้นคนนี้เหมือนถามหาญาติมึงอย่างเงี้ยมึงจะรำคาญไหมกูถามก่อนอะสมมติว่ามึงกำลังไลฟ์อยู่อย่างเงี้ยคุยเรื่องของมึงไปขายของไปคนมาถามหาพ่อมึงทุก2 นาทีอย่างเงี้ย มึงจะรำคาญไหมกูถามก่อนอะถ้าเป็นมึงอะ พ่อหล่อนไปไหนพ่อหล่อนอยู่ไหน พ่อไม่มาไลฟ์ด้วยเหรออย่างเงี้ยทุก2 นาทีอย่างเงี้ยอะ มึงจะรำคาญไหมอะกูถามเอาหัวอกเดียวกันอะ ตื่นก่อนเอาความจริงคุยกันก่อนจะรำคาญไหมคำถาม ฮะ ไม่ต้องมาหลับลึกหรอก และอี1,900นี่ก็สารแหนล้วนๆตอนกูไลฟ์เฉยๆไม่เข้ามาดูหรอกอีพวกที่มาทำเป็นพิมพ์ว่าเขาคงไม่กล้าถามแล้วแหละคงไม่ถามอะไรแล้วเขาคงเสียใจ เวลากูไลฟ์เดินอยู่เฉยๆคนดู400อีพวก1,900นี่ซื้อสารแหนล้วนๆพอเห็นว่ากูด่าก็เลยเข้ามาฟัง สันดาน ปกติมันเข้ามากันที่ไหนล่ะ เรื่องสารแหนเนี่ยขอให้บอกก่อนเถอะใครเขาด่ากันใครเขาอะไรกันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหรอกแต่ขอสารแหนอยู่ฟังก่อน โลกสารแหนกำเริบเสบสารขึ้นมาทันที แล้วก็เดี๋ยวมาแคปมาเอาอะไรไปลงอีกเดี๋ยวก็แคป วันๆไม่ทำอะไรหาแดกกับการแคปวิดีโอกูไปลงนี่แหละ มีชีวิตรอดเพราะกูแท้ๆเลยมึงเนี่ยถ้าไม่มีกูเนี่ยสงสัยอดตายไปแล้ว มีอีดอกบางคนเนี่ยวันๆไม่ทำอะไรรอกูขึ้นไลฟ์แล้วก็แคปวิดีโอกูไปลง ถ้ากูไม่มีชีวิตอยู่บนโลกมึงก็น่าจะอดตายอ่ะกูว่า ไม่มีช่องทางหาแดก <laughs> อ่ะมันเรื่องจริง มันเรื่องจริง เหนื่อย เหนื่อย ไม่เอาอีกไม่เอาอะไรแล้ว พอจบ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย 1,700 เนี่ย ขายน้ำพริกกันไปซื้อกันบ้างพอกูขายน้ำพริกคนดู300โอ้โห พอด่าคนคนดู 1,700 เวลาขายน้ำพริกคนดู200ไม่ค่อยจะตื่นหลับลึก ไม่ปักตะกร้าตะเกอร์อะไรทั้งนั้นน่ะ ปักตะกร้าเดี๋ยวมันก็หนีพอไม่ด่าคนน่ะพอตะกร้าขึ้นเดี๋ยวมันก็หนี เชื่อฉันสิ ไม่ใช่มีความสุขอะไรหรอกพี่ อยู่กับโซเชียลอย่างเงี้ยเราอ่ะต้องมี คือเราอ่ะต้องมี คือต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราต้องมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนของเราว่า อันนี้ไม่ได้อย่าล้ำเส้น เข้าใจไหมคือเราจะมีเส้นแบ่งดิฉันก็จะมีเส้นแบ่งของดิฉันว่าอ่ะเดี๋ยวเวลาดิฉันไลฟ์พูดคุยชวนถามธรรมะชวนอะไรพูดคุยอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนถามและคนฟังพูด แต่ดิฉันก็จะมี อะไรอ่ะ เส้นแบ่งเหมือนกันว่าถ้าใครแบบชอบมาจุ้นจ้านเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ยที่มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อคนที่ถามอ่ะ ดิฉันจะไม่ตอบ ดิฉันจะไม่ตอบและถ้ายังถามอยู่ก็ดิฉันก็จะด่า อะไรที่ไปหาคำตอบได้เองโดยที่ไม่ต้องถามเราอะไปหาเอง อยากจะรู้ว่าใครอยู่ไหนยังไงมึงไปกดติดตามเขาเลยเขามีช่อง มึงมาสิงอยู่ช่องกูได้แต่มึงหาช่องคนที่มึงอยากรู้ความเคลื่อนไหวไม่ได้เนี่ยมันน่าโมโหไหม มันน่าโมโหไหมคำถาม มันน่าโมโหไหม หาช่องเราเจอหาช่องเราได้แต่หาช่องคนที่มึงอยากรู้ความเคลื่อนไหวของเขาไม่ได้เนี่ย คิดว่ามันน่าโมโหไหม แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเยอะกว่านี้ จุดยืนดิฉันมีแค่นี้ <laughs> แค่นี้ค่ะไม่มีอะไรมากกว่านี้ มีแค่นี้จุดยืนมีอยู่แค่นี้ถ้าเคารพจุดยืนได้ก็อยู่ด้วยกันได้ถ้าไม่ชอบสันดานนิสัยที่โอ้ยอีแพรรี่มันปากร้ายมันชอบด่ามึงก็ไปต้องตามกูค่ะมึงก็ไปกดติดตามแม่มึงนู่น มึงก็ไม่ต้องมาตามกู สรรหาตามอะไรที่ตัวเองที่มันถูกจริตตัวเองโน่นอะไรที่ตามแล้วสบายหูสบายตาก็ไปตาม อะไรที่ดูแล้วไม่สบายหูไม่สบายตาฟังแล้วเป็นทุกข์ไม่ต้องตาม ไม่ต้องตาม ไปตามอะไรที่มันฟังแล้วมันสบายหูเจริญหูเจริญตานู่นไป เอานี่ทิ้งก่อน ไปเลย ไปติดไปตามไปกดกันไป <laughs> อะไรกันเหรอ พี่บุ๋มไม่ต้องมาอะไรกันเหรอหรอก รำคาญคนชอบมาถามหาแฟนในช่องเรา มึงจะอยากรู้ไปทำไมมึงไม่ไปตามนางล่ะ ของอะไรที่สามารถรู้ความเคลื่อนไหวได้เองก็ไปทำกันบ้างสิไม่ใช่ขี้ข้าคอยมาบอกอยู่ คนเรามันมีทั้งชีวิตส่วนตัวชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวมันมีตั้งหลายอย่างมันไม่ใช่ว่า เป็นแฟนกันแล้วต้องตัวติดกัน24ชั่วโมงมึงบ้าหรือเปล่า เขาก็มีชีวิตส่วนตัวของเขาในมุมของเขา ชีวิตที่เขามีหน้าที่มีการงานมีอะไรที่เขาต้องทำเขาก็มีครอบครัวเขามีญาติพี่น้องเขามีอะไรที่เขาจะต้องอยู่ ในชีวิตของเขาในมุมของเขาบ้างคนเรามันไม่ใช่ว่า เห็นแพรรี่ต้องเห็นปกรณ์เห็นปกรณ์ต้องเห็นแพรรี่ ไม่ใช่แล้ว บ้าหรือเปล่า คนเรามันไม่ได้มีแค่ชีวิตคู่นี่ มันมีชีวิตครอบครัวชีวิตการงาน ชีวิตส่วนตัวอีกบางมุม เข้าใจไหม แค่นั้นแหละ แค่จะพูดให้เข้าใจแค่นี้ ถ้าเข้าใจก็เข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ว่าอะไรกันค่ะ ก็สุดแล้วแต่จะคิดได้ ถ้าเข้าใจก็โอเคถ้าคุณไม่เข้าใจก็ดิฉันก็ สุดที่จะเทศนาสั่งสอนให้คุณเข้าใจได้เหมือนกัน กูจะพูดจาอย่างนี้แหละอีดวงจันทร์มึงจะทำไม ลงไปอยู่ในนรกซะ เอารูปวัวรูปควายมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย เอารูปวัวรูปควายมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย ดินถมกี่ปีถึงสร้างค่ะ ปีหนึ่งเข้าปีที่สองก็สร้างได้แล้วตอกเสาเข็มสิ ตอกเสาเข็มสิให้มันได้สักฝนหนึ่งสองฝนน่ะ ถ้าเอาแน่นๆเลยก็สักสองฝน สองฝนค่ะของดิฉันก็เกือบ2 ปีนะเนี่ยที่ทุ่นแล้วก็ก่อนจะสร้างบ้านเนี่ย2 ปีได้ค่ะ2 ปี2ฝน 2 ปี แต่บ้านต้องลงเสาเข็มค่ะไม่ว่าจะคุณจะทุ่นกี่ปีคุณต้องตอกเสาเข็ม ดิฉันตอกเสาเข็มเอาดินไปตรวจ สร้างบ้านแบบวิศวกรต้องเอาค่าดินไปตรวจอะไรไปตรวจความหนาแน่นลงเสาเข็มได้ไหมอะไรได้ไหม ก็ว่าไป แล้วก็ ตอกเสาเข็มแล้วก็สร้างไป แต่ดินแถวนี้มันไม่ใช่ดินโคลนนะคะ มันไม่ใช่ดินโคลนไม่ใช่ดินเลนมันเป็นดินภูเขามันก็ค่อนข้างที่จะมีความแบบ ความแข็งในระดับหนึ่งอยู่แล้ว เสียค่าถมเหรอ รวมๆแล้วประมาณ3 ล้านกว่าบาท ฝั่งนู้นถมไป2 ล้านอันนี้ผมไป1.2 ล้าน 3 ล้านค่ะ3 ล้านนิดๆเฉพาะดินที่เอามาถมเนี่ย พี่วิไลวันบอกคุณแพรรี่พูดถูกค่ะเห็นบอกหลายครั้งแล้วยังจะถามอีกเพราะถ้าเราไม่ พี่วิไลถ้าเราไม่แกล้งวีนแบบนี้มันก็จะถาม อยู่เรื่อยแหละแล้วมันก็จะติดเป็นความรู้สึกว่าพอเดี๋ยวมันเห็นคือมันอีพวกนี้มันไม่ได้อยากรู้มันอยากสารแนมันอยากรู้ว่า ยังคบกันอยู่ไหมแฟนอยู่ที่ไหนทำอะไรไม่ได้อยู่ด้วยกันหรืออะไรดิฉันรู้สึกว่าเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่มึงไม่ต้องมาสารแนหรอกมันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับมึง มันเป็นสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องบอกให้คนอื่นรู้ ที่ดิฉันวีนเนี่ยจุดของดิฉันคือตรงนี้ ดิฉันก็เลยไม่ตอบทุกครั้งที่ใครจะมาถามว่า แฟนอยู่ไหนแฟนไปทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมาคอยรายงานชาวบ้านไงแล้วชาวบ้านก็ไม่มีสิทธิ์ต้องมาเสือกรู้ด้วยถ้ามึงอยากรู้อยากติดตามมึงก็ไปติดตามเลยเอาเฉพาะที่เขาลงให้มึงเห็นถ้าอันไหนที่เขาลงก็แสดงว่าเขาอยากให้มึงรับรู้ว่าเขาทำอะไรอะไรก็ตามแต่ที่เราโพสต์ลงโซเชียลคือเราต้องการให้คนอื่นรู้แต่อันไหนที่เราไม่ได้โพสต์ไม่ได้ลงนั่นคือความเป็นส่วนตัวที่เราไม่อยากให้คนอื่นรู้ ก็รับรู้แค่นั้นเท่าที่คนอื่นเขาอยากให้ ที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ คนอื่นไม่จำเป็นต้องมารู้อ่ะเข้าใจเปล่า แค่นั้นเองดิฉันก็เลยไม่ไปสนับสนุน นิสัยที่มันไม่ดีของคนบางคนที่มันจะชอบแบบ มาถามเป็นเรื่องส่วนตัว อะไรที่เรามันไม่ใช่หน้าที่เราที่เราต้องมาคอยรายงานให้เขารู้อ่ะเข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่าแค่นั้นเอง แค่นั้นเองเพราะว่าเอาจริงๆถ้าคนที่เขาตามจริงๆเขาไม่มานั่งถามดิฉันหรอกเพราะเขาตามทั้งคู่ คนที่เป็น FC จริงๆเป็นแฟนคลับที่เขาติดตามทั้งคู่เขาไม่มีใครถามเลยร้อยทั้งร้อยไม่มีใครถามหรอกเพราะเขาตามทั้งคู่เขารู้ เขาจะรู้ว่าดิฉันทำอะไรฟอร์ดทำอะไรเขารู้เพราะเขาตามทั้งสองคน เขากดติดตามหมด แค่กดติดตามก็รู้แล้วรู้ความเคลื่อนไหวตลอดเวลา ไม่เห็นยากอะไรเลย ไม่เห็นจะยากเลย ยากตรงไหน คนที่เป็นอินฟูมันก็อัปเดตโซเชียลอยู่ตลอดอยู่แล้วคนอินฟูอะมันอดที่จะโพสต์ไม่ได้หรอก เป็นอินฟูเป็นอะไรอะมันก็ทำอะไรมันก็อัปเดตลงโซเชียลอยู่แล้ว เขาก็อัปเดตลงโซเชียล คุณอยากรู้อยากทราบคุณก็ไปตามสิ ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไรอะไรอะไรก็ไม่ต้องมาถาม ถ้าเราแบบว่าเฮ้ยอย่าไปกดติดตามนะห้ามตามอย่างนี้ว่าไปอย่างนี้ไม่เคยเลย ไปสิไปตาม ตามแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยรู้ความเคลื่อนไหวได้ support ได้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นเงินเป็นทองหมดทุกอย่าง ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ ถ้ามีคนไปกดติดตามไม่ว่ากดติดตามดิฉันกดติดตามแฟนดิฉันมีคนติดตามเพิ่มขึ้นยอดดูยอดแชร์เยอะขึ้นในช่องสีฟ้าๆนะ ก็ได้ตังค์ ก็ได้ตังค์ถ้าลงคอนเทนต์อะไรที่มันตลกคอนเทนต์อะไรที่มันแบบคนแบบชอบคนไลค์คนแชร์ ก็ได้เงิน อันเนี้ยพูดให้เข้าใจซะจะได้เข้าใจว่าทำไมต้องวีน จะได้ไม่ต้องมาเข้าใจว่าถามดีๆจะต้องวีนทำไม แค่ถามหาแฟนหล่อนทำไมหล่อนต้องวีนวีนอะไร มันมองคนละมุมค่ะ มันมองคนละมุม จบนะ จบนะคะ ทุกอย่างโอเค โอเคไหมทุกอย่างโอเคไหมโอเค พี่บุ๋มโอเคไหมโอเคนะ โอเคนะ โอเคไหม เหนื่อยเลยเนี่ยเมื่อกี้เดินเฉยๆไม่เหนื่อยเลยเนี่ยพอเดินไปด่าไปเหนื่อยเฉยเลย หมดแรงละ เมื่อกี้เดินเฉยๆไม่เหนื่อยเลยเนี่ย โอ้โหพอด่าเมื่อกี้ใช้พลังงานไปเยอะมากเลยรู้สึกเหนื่อยละ ปกติเดินไม่เหนื่อยเลย <laughs> ปกติเดินเฉยๆรู้สึกแบบ เฮ้ยสบายมาก แต่ทำไมตอนนี้รู้สึกเหนื่อยจัง สงสัยใช้พลังงานในการด่าเยอะไป เยอะไปเยอะไปเยอะไป รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว ใช้พลังงานในการด่าเยอะเกินไปก็เลยเหนื่อยเลยต้องพูดให้น้อยลงขยับขาให้มากขึ้น เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไง ลงมาอยู่นี่ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวมันหยุดจริง <laughs> ไป ไม่ได้กลับบ้านก่อน เดี๋ยวไม่มีใครไปส่ง ไม่ซอส พนักงานเพิ่งเลิกงาน พนักงานดิฉันเพิ่งเลิกงานค่ะ 5:30 เจียวหมูกันจนกระทะไหม้ไปหมดแล้ว ไม่ต้องมาขอ PK กูยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่มึงจะมาขอกู PK อีก ไอชิบหาย อยากกลับไปอยู่แบบนี้ติดอยู่เรื่องเดียวไม่มีตังค์พี่ก็ถ้าพี่มีความคิดแล้วสมมติว่าพี่เริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้ใช่ไหมว่าอยากกลับไปอยู่บ้านพี่เก็บตังค์เลย พี่เก็บตังค์เลยแล้วพี่ก็ค่อยๆทำทีละนิดค่อยๆทำค่อยๆปรับปรุง บ้านมันไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวนี่พี่ มันก็ต้องค่อยๆทำ ดิฉันก็ทำงานไปด้วย ดิฉันก็ทำงานไปด้วย สร้างไปด้วยไม่ได้จ่ายทีเดียวนะเหมือนบ้านบ้าน10กว่าล้านใช่ไหมเราก็ไม่ได้จ่ายปังเดียวที่ไหนล่ะมันก็เป็นงวดงวดงวดนึงบางทีมันก็3 เดือน จ่ายที2 เดือนจ่ายทีมันก็มีเวลาให้เราได้หาตังค์ได้หาอะไรได้แต่ถ้าสมมุติว่าพี่แบบพี่อยากทำก็ไม่ได้ต้องทำเยอะขนาดนี้อันนี้ดิฉันทำได้เพราะดิฉันอยู่ในจุดที่ดิฉันหาเงินได้อันนี้พูดตรงๆก็นกน้อยสร้างรังแต่พอตัวใช่ไหม คำว่าพอดีสำหรับดิฉันคือพอประมาณแก่ตนเอง พอประมาณแก่ตนเองรู้ประมาณว่าเราอยู่ตรงจุดนี้ เราไปประมาณตนเท่าไหร่ เราก็ประมาณตนประมาณตนแล้วก็ ทำ ซึ่งจุดที่มันเป็นความพอดีของแต่ละคนน่ะ มันไม่เหมือนกันหรอก มันก็ อาศัยหลายเรื่องหลายอย่าง ใช่ปะล่ะ แต่ดิฉันก็ทำเท่าที่ดิฉันรู้สึกว่าเนี่ยดิฉันทำได้ดิฉันอยู่ในจุดที่มี ศักยภาพที่จะทำได้อย่างนี้อย่างนี้ดิฉันก็ทำคุณก็ประเมินตนสิว่าคุณทำได้แค่ไหนเท่าไหร่คุณก็ทำไปตามกำลังของคุณน่ะที่คุณไม่เดือดร้อนทำแล้วไม่เดือดร้อน ทำแล้วคุณก็อยู่ได้แล้วก็ค่อยๆทำไป ดิฉันกลับมาอยู่บ้านกี่ปีแล้วว่าที่เนี่ยดิฉันซื้อตั้งแต่ก่อนกลับมาอยู่บ้านนะ ที่เนี่ยดิฉันซื้อตั้งแต่ก่อนกลับมาอยู่บ้านนะ3 ปีแล้วเนี่ยที่ทำมาเนี่ย3 ปีแล้ว3 ปีแล้ว3 ปีแล้วเนี่ยค่อยๆทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ3 ปีแล้วค่ะ3 ปีได้แค่เนี้ย3 ปีละ เริ่มตั้งแต่ตอนซื้อที่กลับมาเลยอ่ะ3 ปีแล้ว ถ้าไล่ดูนะ3 ปีแล้ว